สวัสดีครับคุณผู้ชม Hackshoot Channel นะครับเราอยู่ในเกม Oh My Genesis VR นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า จัดไป กดผิดปุ่มวะโอเคต้องปุ่มนี้ เอาไม่ไป สวัสดีครับคุณผู้ชม Hackshoot Channel นะครับอยู่ในเกม Oh My Genesis VR นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันฮะเล่นไปพร้อมกันนี่แหละ จัดไป ดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะ จะเป็นเกมที่ดีหรือชวนอ้วกนะครับเรามาลุ้นกัน แต่ดูคอนเซปต์แล้วมันเป็นเกมน่ารักแน่ๆเลย ตัวละครมันน่ารักแบ๊วมาเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกัน โอเคปรับศูนย์กลางเรียบร้อย สวัสดีคนที่เข้ามารับชมณตอนนี้ด้วยนะครับผม รอนิดหนึ่ง นะจ๊ะ น่าจะมาแล้ว โอ้โห
Welcome! I'm Christy. I will lead you to complete your divine duties.
โว้
You have to help the creatures on your planet to develop civilization, increase population, and destroy their natural enemies.
โอ้ดวงอาทิตย์ โอ้
Now, let's begin!
นี่คืออะไรอ่ะน้ำ โว้
Several totems exist on the planet.
เหมือนเป็นโลกจำลองให้เราอะ
Each represent different divine powers that will help you expand your civilization.
ครับ อ๋อเป็นแหล่งพลัง
Place the creature on the altar and let it worship the totem to activate the divine power.
อ๋อแล้ว เรา เลื่อนโลกได้ด้วยเจ๋งว่ะ
The task is simple. Use your index finger to press and hold the trigger button to grab the creature and place it onto the altar.
อ๋อให้กดเพื่อ ใช้พลัง จับได้ด้วยเหรอ จับไงวะ อ๋อต้องกด เอ้ย <laughs> น่ารักว่ะ <laughs> จับมาตรงนี้เหรอ เย้กลายเป็นหัวหน้าเผ่าไปแล้วไอตัวเล็ก ชาบูชาบู อารมณ์เหมือนไอรอนแมนเลย ใคร
After the totem has been activated, you will have the corresponding power.
เคยดูไอรอนแมนบ้างครับ นี่เลยอารมณ์นั้นเลยอ่ะ
Above highlighted ground,
อ๋
use your thumb to press and hold the move button to release your new power.
อ สามารถใช้ พลังทำให้ฝนตกเดี๋ยวนะ ฮะ ไหน โอ้โหเจ๋งอ่ะ โอ้โหมีป่าเกิดขึ้นฮะ
Isn't it amazing?
โอ้
The rain will make the plants grow.
ย มีสายรุ้ง ด้วย
Different types of plants will grow at various areas.
จัดว่าเด็ด
Now, look at your creature.
ให้ตกทั่วโลกแล้วกันนะฮะ จะได้มีสีเขียว
Remember,
สดใสไปด้วยต้นไม้นะ
creatures with thinking bubbles above their heads require your divine intervention.
ครับ เฮ้ยเจ๋ง
Observe the bubble and take the creature to the corresponding location.
โอ้โหเหมือนเราเป็นพระเจ้าแล้วครับ ตอนนี้เราสร้างโลกเล็กๆของเราขึ้นมาเอ้ยพระอาทิตย์เข้ามาใกล้แล้วเกิน สร้างป่าเยอะๆเลยฮะ วู้มีรุ้งด้วย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยผมมองข้ามเกมนี้ไปได้ไงวะ เดี๋ยว คอนเซ็ปต์เบื้องต้นแม่งเจ๋งมาก โอ้โหนี่ครับเหมือนแบบสารคดีกำเนิดโลก อันนี้ไม่ต้องไปนั่งดูนะฮะทำเองเลย ดูดิครับ นี่ครับใครมีลูกมีเด็กเล็กๆในบ้านนะฮะให้เล่นเกมนี้เลยฮะ เจ๋ง สุดยอด โอ้โห อันนี้อะไรเป็นอะไรที่ hackshoot แนะนำมาก ถ้าลูกผมออกมาแล้วโตพอได้เล่นเกมนี้แน่นอนนะฮะ โอ้ ต่อไปอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ มันอยากทำอะไรเนี่ย อ่ะจับมันมาโยนใส่ในนี้ ทำไง
Looks like the creature needs some wood.
ดัดได้ ต้นไม้ เป็นหน่วยช่างเหรอเราอ่ะ น่ารักใหญ่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวได้ต้นไม้ อ่ะจับไป อ๋อ อ่ะเอาฝนตกไปด้วยนะครับ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ปลูกทดแทน นี่ก็เป็นเทพชาบูฝนตก <laughs> นี่มันก็ทำงานนะครับ อ๋อ สร้างบ้าน
This is your first house. Let's talk about species survival.
First house เจ๋ง จับมาว่ายน้ำได้ไหม
Or maybe we should just watch and let them figure it out.
โอ้ยไอ้นี่รักกันอยู่ อย่าไปยุ่งกัน เดี๋ยวรักกันแล้วเข้าบ้านนั่นแน่โอ้โหเอาสักกระท่อมสั่น โอ้โหแล้วมีลูกอย่าง รวดเร็ว
The baby creature is born. It seems that the baby creature is hungry.
ขอดูลูกหน่อยดิ
It needs to eat in order to grow.
โอ้โคตรน่ารักอ่ะ มันต้องการอะไรอ่ะ ของกินเหรอ เรามีของกินให้มันไหม อันนี้ปะผมไม่แน่ใจ ใช่ไหม กินเยอะๆไอทิศ โตไวๆ โอ้ยโตไวเกิน <laughs> โตไวต้องจับมาเล่นน้ำเย้ <laughs> อ๋อเริ่มมีความรักแล้วเฮ้ยโตไวกันแบบว่าเนี่ย โอ้โหเป็นโลกจำลองที่แบบ เจ๋งอะเฮ้ยพระอาทิตย์เลื่อนมาตรงนี้ได้ไง อ้าวไปเจอคู่อีกแล้ว เดี๋ยวนะเจอคู่เสร็จต้องวิ่งเข้าบ้านตามสเต็ปมัน ใช่ไหม ทำฝนตกนิดนึงครับทำ MV เดี๋ยวดูที่ว่ามันจะวิ่งเข้าบ้านหรือเปล่านะฮะถ้าวิ่งเข้าบ้านแสดงมันต้องไปปั๊มลูกกันแน่นอน อีกแล้ว แล้วก็มีตัวเล็กใช่ไหม
Hey,
บ้า เอ้ย
let me show you a trick. Press and hold the trigger button on the surface of the planet.
เดินไปกิน เองเป็นเปล่าอ่ะ อ๋อกินเองเป็นนะฮะ
Grab it and move your hand to explore new areas.
นะฮะ เอาให้ฝนตกนะครับจะได้เกิดไม้ขึ้นมาใหม่ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทรัพยากรไม่พอก็เป็นได้นะครับ เหมือนเกมนี้จะให้เราบริหารทรัพยากรด้วย แล้วก็อะไรอะ ดาวตก ไหนอะ
Attention! Incoming strikes of meteorites!
โว้ว
The meteorites will strike the planet by the tracks.
มีดาวตก ด้วย
Use both of your hands to block them.
บล็อกได้ไหม
Excellent!
นี
Well done!
่ ไม่จะทำอะไรโลกของฉัน เก่งรอไว้เลย ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า กูสร้างมากับมือ ไม่เอา ไม่ไอ้บ้าเอ้ยดีนะลูกนั้นลงน้ำ โหน้ำกระเพื่อมเลยฮะแต่เวลามือเราควักมันไม่ได้นั่น โอเคไอ้นี่ก็มีความรักทั้งวันหาคู่ทั้งวันอ่ะเราจะจับคู่มาให้นาย รักกันให้สมใจ อ๋อมันต้องจับคู่กันเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมโดนบันดาลให้ฝนตกต่อไปเฮ้ยเกมดีอ่ะชอบมาก เรามองข้ามไปได้ยังไง
Oh, looks like the creature needs some stones. But stones are hidden in the sand and the creature cannot find them.
เจ๋งมากเลย
Look, it's a new totem.
มีอะไรเอ่ยมีอะไรมาใหม่ดูสิ ทำให้ฝนตกก่อนนะครับ หน้าที่เราต้องบริหารโลกค่อนข้างเมื่อยมือเมื่อยไหล่มากเลยฮะเกมนี้ โว้มี อะไรมีพลังลม
This new divine power might be able to help.
ใช่ไหมน่าจะเป็นพลังลมนะฮะ ตัดป่าแล้วก็ต้องปลูกคืนให้ดิส นิสัยไม่ดี เกิดสายรุ้งขึ้น เมื่อกี้โซนอาหารเดี๋ยวก่อนนะฮะโซนอาหารตรงนี้ผมรดน้ำก่อน เดี๋ยวอาหารจะขาดแคลน ไอ้นี่ต้องการอะไรเหมือนเป็นหินเป็นแร่ธาตุอะไรป่ะอุ้ยช่างเยอะจังเลยเจ๋ง ทำไง แล้วต้องทำไง มีใครว่างงานไหมเอาเจ้านี่ว่างงานอยู่ จับเข้าตรงนี้เป็นหัวหน้าเผ่าแห่งสายลม ไอ้นี่พบรักกันอีกแล้ว เข้าบ้านตั้มกันแน่นอน กระท่อมจับตาดูการกระท่อมสัตว์
Congratulations! You now have the divine power to make wind.
<laughs>
By pressing any of the action buttons, you can switch to use different power.
เรามี พลังลม ไอ้ตัวเล็ก เดี๋ยวไปกินข้าว เองเป็นนะฮะ
Switch to wind power to blow away the sand.
เดี๋ยว จะ รดน้ำให้นะครับอาหารจะได้ไม่ขาด นะเฮ้ยอุกกาบาตมาอีกแล้ว What ไม่ ไม่ ผมเป็นพระเจ้าปกป้องโลก โรยนะครับโรยฝนไปฮะผมไม่อยากให้อาหารของประชากรของผมขาดแคลน สำหรับพลังลมใช่ไหม ลมอ๋อ เอาไว้ทำอะไรอ่ะนี่แน่ <laughs> ลมไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย โว้โห อ๋อลมพัดตรงนี้เหมือนพัดภูเขาทำให้เกิด จุดแร่ครับ นายต้องการแร่ใช่ไหมลองดูซิงงเลย ทำยังไงอ๋อโอเคนายช่าง สุดยอด มีนายช่างอีกไหมพานายช่างมาอีก ตอนนี้มันอารมณ์ไอออนแมนอะ <laughs> โหชอบว่ะเกมเนี้ยคือฝึกจินตนาการฝึกการจัดการแล้วก็หลายอย่างเลยฮะ โหเหมาะกับ เด็กเล็กๆถ้าพอเล่นเกมได้ก็ผมว่าโอเคนะ ฝึกไหวพริบฝึกอะไร ทำให้ฝนตกแป๊บ เราต้องบริหารจัดการ โอเค เฮ้ยชอบมาก <laughs> ชอบมาก ตัวเต็มมายังวะ อะไรอีกแล้วอ่ะ Stinky Flower ดอกไม้บุก
Attention! The creature's natural enemy just appeared.
วัชพืช
This is the stinky flower.
ออกไป
It will spray deadly gas to harm the creatures.
ยังไม่ ออกด้วย
Use the wind to blow away the poison and protect the creatures.
แล้วเราจะกำจัดมันยังไงอะ ทำงาน เดิน
Looks like the current divine power won't be able to get rid of the stinky flowers.
มึนอยู่เลย อย่าทำอะไรอย่าทำอะไรอย่าทำอะไร หนีไป พัดมัน แล้วหยิบออกมาเลยได้ไหมไม่ได้ นี่คืออะไร
This is a holy artifact.
White sauce
It's different than the totem. It must be fixed by the creatures before you can use it.
อ้าวไอ้นี่ ไม่มี งาน
Go grab those little guys that are still around to work on the repair jobs.
ไอ้นี่ ต้องการแร่ รอสักครู่นะต้องการแร่ใช่ไหมอยู่ตรงไหนวะ โว้โห หาแร่ไม่เจอ จัดไปพิษ เอาละฮะงานนี้เราต้องแข่งกับเวลานิดนึง เฮ้ยมีพวกนี้ขึ้นมาอีกแล้ว มาส่งมาแล้วเฮ้ยตายเฮ้ยคนของเราตาย What the fuck ต้องหาผู้นำ
Great! Now try the holy artifact. Press the trigger to hold and take the holy artifact.
หนีไปอย่ามาตรงนี้ ไอ้นี่ก็มีแต่ความรักวันๆอ้าวไฟ จับไงวะอ้าวขี้หายไปแล้ว กำจัดวัชพืช ไอ้พวกเวร มีอีกไหม เอามา เฮ้ยโทษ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 ไอ้เหี้ยจิ้มผิดตัวโอ้ ถอยไป เอาตายอีกปะโถเอ้ยโทษว่ะ อย่าเข้ามาใกล้ กำจัดวัชพืชก่อนเดี๋ยวมันฆ่าประชากรผมหมดเอ้ยอย่ามาอยู่ตรงนี้เว้ยเอ้ย ถอยไป มีอีกไหม วัชพืช อะไรไดโนเสาร์บุกโอ้โห What the fuck
Looks like something is on the move.
ไดโนเสาร์บุกแล้วทำไงอะ ล้นไข่แม่งเลย ไม่เป็นไรด้วยเวรกรรมเอ้ย โอ
Wow! Scared me for a little bit.
้
I really doubt that a fearful meat-eating animal can coexist with our creatures.
หนีไป มาลมดักมันไว้ เดี๋ยวนะ ผมสลับพลัง
Oh my god, how are we going to stop this beast?
ฝนก่อน
Hurry and try the holy artifact.
เดี๋ยวขาดอาหารครับ มัวแต่ตกใจไดโนเสาร์ไม่ได้ฮะเดี๋ยวคนอื่นนั่นเชี่ย
Maybe it can take it down.
ไอเชี่ยนี่มาอีกแล้ว พลังใหม่จะเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยมันกินไป อย่า หนีไป ไฟอยู่ไหน ไฟมา ทำอะไรคนของฉันจัดไป อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เอาตายเฉย เว้ยเอ้ย เล่นไปเล่นมาวุ่นวายว่ะ ตาย เอาแล้วเข้ามาทำไม ลงน้ำดับไฟ โอเคเอาอุกกาบาตตกอีก อะไรนักหนาเนี่ยตอนนี้ เอาไดโนเสาร์แดกชิบหายละ เอาผลไล่ไดโนเสาร์ได้ไหม ต้องการอะไร ถอย ไอ้นี่ต้องการไอ้ลูกนี้เหรอจัดไป ไม่รู้ลูกอะไร เผาได้ไหมไดโนเสาร์เนี่ย ไอ้เว้นไป โดนตูด เฮ้ยมันจับคนของผมแดก งาบ ไม่ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราขาดคนทำหน้าที่ ผู้นำจิตวิญญาณ ประชากรกูหมดโลกพอดีไอชิบหายไดโนเสาร์บุก เอาแม่งออกก็ไม่ได้ และลมทำอะไรมันไม่ได้ด้วยครับสตันไม่ได้ กล้าหาญมาก ตัวนี้ บังตามาได้ไหมเนี่ย อย่าทำคนของกูไม่โอ้ย หมดโลกพอดี ไอ้นี่ต้องการไม้ไผ่เหรอจัดไปไม้ไผ่เปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะช่วยคนของเรายังไงเนี่ย มันจะโดนจับแดกหมดแล้วเนี่ยหนีไป
Congratulations on gaining the blow dart. After picking up the blow dart, use your thumb to press on the move button to release the poison dart.
ประชากรเราหายจะหมด อยู่แล้ว โว้ โว้ไม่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 ให้กินไม่ให้กินไม่เอา ไม่เอาไม่กิน หนีมา <laughs> หนีมานี่ นี่แน่ อะไรอีกเนี่ยประชากรต่ำลงไอ้บ้าเอ้ย
Oh no! Your creature species are on the verge of extinction. Do something!
แสดงว่าประชากรหมดนี้ต้อง game over ใช่ไหม
You have to make them breed as fast as possible.
ไอ้เวนนี่นะ ไปซะ หมดแล้วเหรอ โอ้ ย
Oh no! Seems your creatures are in trouble.
game over ครับ
Survivors will slowly die without any hope, and the planet will now be deserted.
แต่เป็นเกมที่สร้างจินตนาการแล้ว ก็ฝึกการบริหารจัดการได้ดีนะ
You failed.
ผมชอบเลยว่ะ โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋งครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ครับ แต่ถ้าคุณสนใจ playstation VR หรือ Play เครื่อง Play 4 Xbox One สั่งซื้อที่ Hackshoot Channel นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว กดเข้ามาเลยนะฮะ ไม่โกงไม่เกลียแน่นอน ส่งทั่วประเทศนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ